ค่ะ สวัสดีนักเรียนป สอง นะคะ ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ พบกับคุณครูพัฒน์อีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของ การหาผลบวกนะคะ ที่มีการทดโดยการตั้งบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราก็จะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ บอกวิธีการหาผลบวกที่มีทดโดยการตั้งบวกได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนหาผลบวกที่มีทดโดยการตั้งบวกได้ และข้อที่สาม นักเรียนมีส่วนร่วมในการหาผลบวกที่มีทดโดยการตั้งบวกนั่นเองค่ะ อ่ะ เมื่อเราดูจุดประสงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทบทวนความรู้เดิมในเรื่องของการบวกโดยการตั้งบวกกันเลย ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่า หกร้อยสิบหก บวก สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เท่ากับช่องว่าง เอ๊ะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า เราจะมีวิธีการตั้งบวกอย่างไรเอ่ย เราก็ไปดูกันเลย นะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะ เราไปดูสังเกตตัวตั้งตัวแรกนะคะ ก็คือ หกร้อยสิบหก จะสังเกตเห็นว่า หก นะคะ อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ หกร้อย นั่นเอง หนึ่ง นะคะ อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งสิบ และ หก นะคะ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ หก หน่วยนั่นเอง นะคะ เวลาเราเขียนลงไปนะคะ เราก็จะใส่ หก นะคะ ลงไปในหลักร้อยเลย ได้ หก หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ เราก็ใส่ หนึ่งสิบ และ หก หน่วย นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวบวกของเราก็คือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็บวก สอง นะคะ อยู่ในหลักร้อย ใส่ สอง ลงไป ห้า อยู่ในหลักสิบ เราก็ใส่ ห้า ลงไปในหลักสิบ และ หนึ่ง นะคะ อยู่ในหลักหน่วย เราก็ใส่ หนึ่ง ลงไปในหลักหน่วย เมื่อเราใส่ ตัวตั้งและตัวบวกครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการบวก โดยในการบวกนะคะ เราจะเริ่ม บวกจาก หลักหน่วยก่อนนั่นเอง นะคะ หก นะคะ บวก หนึ่ง นะคะ หก หน่วยบวก หนึ่ง หน่วยจะได้เท่ากับ เจ็ด หน่วย ต่อไป หนึ่งสิบ นะคะ บวกกับ ห้าสิบ จะได้เท่ากับ หกสิบ และ หกร้อย นะคะ บวกกับ สองร้อย จะได้เท่ากับ แปดร้อย นั่นเอง นะคะ เป็นไงกันบ้างคะเนี่ย นักเรียนในข้อนี้ได้คำตอบเท่าคุณครูพัฒน์ไหมคะ อ่า ในข้อนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ หกร้อยสิบหก บวก สองร้อยห้าสิบเอ็ด เท่ากับ แปดร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ อ่า เมื่อเราทบทวนความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการบวกแบบมีทดกันดีกว่าว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรเอ่ย อ่า เรามาดูข้อนี้กันเลย สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากับช่องว่าง เอ๊ะ เราจะมีวิธีการอย่างไรเอ่ย เออ ตั้งบวกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราก็จะมาสังเกตนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า สองนะคะ อยู่ในหลักร้อย เราก็ใส่สองลงไปในหลักร้อย สี่นะคะ อยู่ในหลักสิบ เราก็จะใส่สี่ลงไปในหลักสิบ และห้าอยู่ในหลักหน่วย เราก็ใส่ห้าลงไปในหลักหน่วยนะคะ บวกกับ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ๊ะ หนึ่งอยู่ในหลักใดคะ อ่า หนึ่งอยู่ในหลักร้อยนะคะ สองอยู่ในหลักสิบ และแปดอยู่ในหลักหน่วยนะคะ บวกกัน เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ จะได้เป็นห้าหน่วยนะคะ บวกแปดหน่วยนะคะ จะได้เท่ากับสิบสาม สิบสาม เมื่อเราแปลเป็นค่าประจำหลักนะคะ เราจะได้หนึ่งสิบกับอีกสามหน่วย ดังนั้นนะคะ เราก็จะใส่สามไว้ในหลักหน่วยและทดหนึ่งสิบ ต่อไปหลักสิบนะคะ มีสี่กับสอง สี่บวกสองนะคะ ได้หก ทดอีกหนึ่งสิบ จะได้เป็นเจ็ดสิบ ใส่เจ็ดค่ะ หลักร้อยนะคะ จะได้สองร้อยบวกหนึ่งร้อยนะคะ สองบวกหนึ่งก็จะได้สามนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้คำตอบของเราก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า บวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ งั้นเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ อ่า ในข้อนี้นะคะ เจ็ดร้อยหกสิบสาม บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับช่องว่าง เอ๊ะ นักเรียนลองสังเกตตัวเลขสิคะว่า เราจะทำการบวกอย่างไรดีคะ อ่า เราก็ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่เหมือนกันเลย ก็คือ ดูตัวตั้งนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบสาม เจ็ด นะคะ อยู่ในหลักร้อย ก็ใส่เจ็ดลงไปในหลักร้อย หก อยู่ในหลักสิบ ใส่หกลงไป และสาม อยู่ในหลักหน่วย ใส่สามลงไปนะคะ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ หนึ่งนะคะ อยู่ในหลักร้อย ใส่หนึ่งลงไปในหลักร้อย แปด อยู่ในหลักสิบ ใส่แปดลงไป และเก้านะคะ อยู่ในหลักหน่วย ใส่เก้าลงไป อ่ะ ต่อไปเราก็ทำการบวกเหมือนเดิมเลย โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ เราก็จะใส่เป็น สามนะคะ บวกเก้า จะได้เท่ากับ สิบสอง ดังนั้น สิบสอง ก็จะมาจาก หนึ่งสิบ กับอีกสองหน่วย เราก็จะใส่ สอง ลงไปในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ทด หนึ่งสิบ นะคะ หก นะคะ บวกกับ แปด จะได้เท่ากับ สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ดังนั้นนะคะ ทดกับอีกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สิบห้า สิบห้า นะคะ จะมาจาก หนึ่งร้อย ก็อีก ห้าสิบ ดังนั้นเราก็จะใส่ ห้า ลงไปในหลักสิบนั่นเอง ทด หนึ่งร้อย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาบวกในหลักร้อยก็คือ เจ็ด นะคะ บวกหนึ่ง เจ็ดร้อย บวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ แปดร้อย ทดกับอีก หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อย นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้นะคะ คำตอบที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยหกสิบสาม บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบสอง นั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนรู้แล้วนะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนกันเลย อ่ะ แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บวก หกสิบสี่ เท่ากับช่องว่าง เอ๊ะ ในข้อนี้นักเรียนจะทำยังไงดีคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เราก็จะตั้งบวกเหมือนเดิม ก็คือ ห้า นะคะ อยู่ในหลักร้อย ใส่ห้าลงไป แปด อยู่ในหลักสิบ และ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วยนะคะ บวกกับ หกสิบสี่ หก นะคะ อยู่ในหลักสิบ ใส่หกลงไป และสี่ อยู่ในหลักหน่วย จากนั้นนะคะ เราก็บวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ คำตอบที่ได้จะเป็น หนึ่ง หน่วยบวกสี่หน่วยจะได้ห้าหน่วย แปดสิบ บวกหกสิบ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ สี่ ทดหนึ่ง นะคะ ห้าร้อยนะคะ ทดกับอีกหนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น หกร้อย ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้คำตอบที่ได้ก็จะคือ หกร้อยสี่สิบห้า นั่นเอง นักเรียนได้คำตอบเท่าคุณครูไหมคะ อ่า ถ้าได้คำตอบเท่ากันแล้ว เรามาดูข้อต่อไปกันเลย อ่า แบบฝึกหัดข้อที่สอง สองร้อยหกสิบห้า นะคะ บวก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เท่ากับช่องว่าง อ่ะ เราจะมีวิธีการคิดอย่างไร อ่า เราก็ใส่เหมือนเดิม สอง ในหลักร้อยนะคะ หก ในหลักสิบ และ ห้า ในหลักหน่วย บวกกับ สี่ ในหลักร้อย สอง หลักสิบ และเจ็ด หลักหน่วย สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ห้า บวกเจ็ด นะคะ ได้สิบสอง ก็จะได้ หนึ่งสิบ กับอีกสองหน่วยนะคะ เราก็จะเขียนไป สอง อยู่ในหลักหน่วย ทด หนึ่งสิบ หก นะคะ บวกสอง แปด ทดอีกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ เก้า เก้าสิบ และ สองร้อย นะคะ บวกสี่ร้อย สอง บวกสี่ ก็จะได้เท่ากับหก ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้คำตอบก็คือ สองร้อยหกสิบห้า บวก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด จะเท่ากับ หกร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลย ห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อ่า ในข้อนี้ทำยังไงเอ่ย ตั้งเหมือนเดิม ห้า ในหลักร้อย สอง ในหลักสิบ และ เก้า ในหลักหน่วย บวกกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คำตอบนะคะ เก้า บวกแปด จะได้ สิบเจ็ด หรือ หนึ่งสิบ กับอีกเจ็ดหน่วย เราก็จะใส่เจ็ดลงไป ทด หนึ่งสิบ สอง บวกเจ็ด ได้เก้า ทดอีกหนึ่งสิบ ก็เป็นหนึ่งร้อย ใส่ศูนย์ ทดหนึ่งในหลักร้อย ห้า บวกหนึ่ง เป็นหก ทดหนึ่งในหลักร้อย เป็นเจ็ด ดังนั้นในข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ด นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ในข้อนี้นะคะ เจ็ดร้อย บวก สามร้อย เท่ากับช่องว่าง ตั้งเหมือนเดิม เจ็ดร้อย บวก สามร้อย อ่า ศูนย์ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ในหลักสิบมีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ ศูนย์ และหลักร้อย เจ็ดร้อย บวกสามร้อย เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นนะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ เอาใส่ลงไป ต้องมีลูกน้ำด้วยนะคะนักเรียน อ่า ดังนั้นในข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ เจ็ดร้อย บวก สามร้อย จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในวันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือการบวกที่มีทดนะคะ ถ้าผลบวกในหลักหน่วยนะคะเป็น หนึ่งสิบ หรือมากกว่า หนึ่งสิบ นะคะ เราจะต้องทด สิบ นะคะ รวมไปในหลักสิบนั่นเอง ถ้าผลบวกในหลักสิบเป็น หนึ่งร้อย หรือมากกว่า หนึ่งร้อย นะคะ เราจะต้องทด หนึ่งร้อย ไปรวมกับหลักร้อยนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูพัฒน์ก็ขอจบบทเรียนในเรื่องของการบวกแบบมีการทด โดยการตั้งบวกไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย